คนไม่รู้ก็คือไม่รู้คุมะ คนที่กล้าที่จะยอมรับผิด ยอมรับสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันผิดได้ ความผิดนั้นไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเลยคุมะ โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก สิ่งที่เราคิดว่าถูกวันนี้ ตอนนี้มันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วคุมะ สิ่งที่เรารู้ที่เราเชื่ออาจจะไม่ถูกต้อง เราไม่มีวันรู้ว่าสิ่งไหนถูก แต่วิธีการพูด สิ่งที่เราแสดงออกมาได้ ว่าเรามั่นใจผ่านทางน้ำเสียงท่าทางทำให้คนมั่นใจตัวเราคุมะ เราไม่รู้อนาคตเป็นยังไง โลกไม่แน่นอน ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้คุมะ เราเชื่อในสิ่งที่เราพูดได้ แต่โลกของเราต่างหากที่ไม่แน่นอนคุมะ วันดีคืนดีมีโควิดมีน้ำท่วม ใครจะไปรู้ได้คุมะ อยู่ๆมันจะเกิดก็เกิด เราอยู่ในยุคสมัยที่ซับซ้อน เจอกับความที่ไม่แน่นอนตลอดเวลาคุมะ ตอนนี้ไม่มีตำราไหนบอกได้ ขีดความรู้ทั้งหมดที่เรามี ในโลกแบบนี้ ในสังคมแบบนี้ เจอในสิ่งที่ไม่เคยเจอมาก่อน การใช้ mindset แบบเดิมๆ ความรู้แบบเดิมๆ เอามาใช้ไม่ได้คุมะ เราต้องเรียนรู้ไปด้วยกันคุมะ พร้อมที่จะมาปรับปรุง ถ้าเกิดข้อผิดพลาด พร้อมที่จะยอมรับและปรับปรุงแก้ไขคุมะ อย่าด่วนตัดสินใจมีอคติหรือไม่มองความจริงคุมะ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อผิดๆสมัยเด็ก กว่าเราจะรู้ความจริงว่าสิ่งที่เราเชื่อมาโดยตลอดนั้นไม่เป็นความจริง ก็ผ่านมาหลายปีแล้วคุมะ การที่ออกมาพูดว่ามายุผิดเอง ไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะโง่ขนาดนี้คุมะ มาเชื่อเรื่องไร้สาระขนาดนั้นไปได้ ห้ามชี้นิ้วไปที่ลุง ห้ามผิวปากตอนกลางคืน เราต่างเคยมีความคิดที่เปลี่ยนไปแล้วนับไม่ถ้วน และความคิดที่ยังไม่มีข้อสรุป และไม่แน่ใจอีกมากมายคุมะ คนเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่พร้อมจะอัปเดตแผนความคิดและความเชื่อได้ตลอดเวลาคุมะ ไม่จำเป็นต้องยึดติดอยู่กับความเข้าใจผิดๆไปตลอดชีวิตคุมะ เราสร้างความรู้จากการต่อยอดความไม่รู้ โดยพยายามทดลองเพื่อหักล้างสมมติฐานตั้งต้น และทดลองซ้ำจนแน่ใจแล้วว่า ผลที่พบนั้นมีแนวโน้มใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่สุดคุมะ และมายุก็พบความจริงที่ว่าการเอานิ้วไปชี้ที่ลุงนั้น นิ้วไม่เห็นจะกุดเลยคุมะ การที่จะทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆตามที่เป็น และสามารถตัดสินใจได้ดี แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะเป็นคนที่ปกป้องความเชื่อของตัวเอง หรืออยากจะเห็นโลกในแบบที่เป็นจริงๆ โลกที่ชี้ลุงกินน้ำแล้วนิ้วกุด มายุก็ไม่เอาด้วยหรอกนะคุมะ พอเราไปอยู่กับคนอื่นแล้ว สิ่งที่เราคิดว่าถูก แต่เขาคิดผิด เราก็อยากจะหาเหตุผลมารองรับความคิดของเราคุมะ ซึ่งต่อให้เราคิดว่าความเชื่อและทฤษฎีจะถูก ก็ควรเปิดใจรับความคิดของคนอื่นด้วยคุมะ เพื่อที่เราจะเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น โดยไม่คิดว่าหรือจริงๆแล้วคนที่ผิดคือใครกันแน่คุมะ มายุไม่ใช่คนที่จะรู้ทุกอย่างและถูกทุกครั้งคุมะ ความคิดของคนเราเปลี่ยนแปลงยากมาก และไม่ได้เกิดขึ้นฉับพลัน แต่ไม่ต้องสิ้นหวังไปคุมะ สิ่งที่เราพูดออกไปจะไม่ไร้ความหมาย และเปลี่ยนใจใครไม่ได้เลยคุมะ การเปลี่ยนใจสามารถเกิดขึ้นได้อย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุมะ การเปลี่ยนแปลงความคิดของคนอื่นอาจจะทำได้ยาก แต่การเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเองก็ทำได้ยากพอกันคุมะ แต่ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้เลยนะคุมะ ต่อให้มีคนเอาข้อมูลมากองไว้ตรงหน้า เราไม่จำเป็นต้องเลือกระหว่างปัดข้อมูลทิ้งไปทันที หรือโยนความเชื่อและความคิดของเราที่เคยมีทิ้งไปคุมะ แต่สามารถรับเอาข้อมูลที่เรามีเก็บไว้พิจารณาก่อนได้ แล้วเอาข้อมูลนั้นมาปรับปรุงทฤษฎีที่เรามีคุมะ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนใจคิดใหม่ได้ในทันที การเปลี่ยนใจไม่ได้แปลว่าเราสละความคิดและตัวตนของเรากลายเป็นคนโลเลอ่อนแอ เปลี่ยนใจไปมาคุมะ สิ่งที่เราเชื่อความรู้ที่เรามี หรือทฤษฎีที่เรารัก สามารถอัปเดต patch ได้คุมะ สามารถอัปเดต patch ได้โดยไม่จำเป็นต้องถูกทำลายลง แบบไม่เหลือซากจนทั้งหมดจะไม่สูญเปล่าคุมะ เพียงแค่เราเริ่มคิดว่าบางทีเราอาจจะผิดก็ได้ วันหน้าเราอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ แม้ไม่ใช่วันนี้คุมะ อาจจะทำให้เราเริ่มตั้งใจฟังมากขึ้น สนใจกับข้อมูลแม้จะไม่ตรงกับความคิดของเรามากขึ้น ไม่ด่วนสรุปด่วนตัดสินใจ และเรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่แน่ใจคุมะ เราต้องเปลี่ยนวิธีการคิดด้วยการสร้างความรู้สึกภาคภูมิใจ แทนที่จะรู้สึกละอายใจคุมะ เมื่อเห็นว่าเราได้ทำอะไรผิดพลาด และก็ที่จะยอมรับความเห็นที่ขัดแย้งกับความคิดของเราคุมะ เมื่อต้องตัดสินใจให้ถามตัวเองทุกครั้งว่าเราต้องการอะไร ระหว่างการเอาชนะเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง หรือการยอมถอยออกจากความเชื่อเดิมๆคุมะ ตั้งสติและมองโลกให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คุมะ โลกไม่ต้องการคนฉลาด แต่โลกต้องการคนที่รู้ว่าตัวเองไม่รู้คุมะ และคนที่ยอมรับว่าตัวเองเข้าใจผิด ไม่ต้องอยากชนะหรือแพ้ แต่มองสิ่งต่างๆตามที่มันเป็นคุมะ มองให้ชัดให้จริง มุ่งแสวงหาความเป็นจริง เพื่อประกอบการตัดสินใจ และไม่เกี่ยวกับการเข้าใจผิดคุมะ ตรงกันข้าม ดีใจเมื่อเห็นข้อบกพร่อง และเราจะได้เรียนรู้เพิ่มคุมะ และจะทำยังไงถึงจะรู้ว่าตอนนี้เรามี mindset แบบไหนคุมะ วิธีสังเกตง่ายๆ คือเราถูกกระตุ้นจากความอยากรู้อยากเห็น อยากเข้าใจสถานการณ์จริงๆ หรือเพียงแค่ต้องการหาผลลัพธ์ ผลลัพธ์ที่เรานั้นพอใจเท่านั้น หากเราต้องการเปลี่ยนแปลงความเข้าใจในตัวเองก่อน ถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดคุมะ เพราะเราคงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ถ้าเราไม่ยอมรับว่าเราเป็นอย่างนั้นก่อนคุมะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ เวลาที่เราตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช้มาตรฐานเดียวกันในการตัดสินใจไหมคุมะ หรือว่าใช้สองมาตรฐาน แล้วถ้าเรื่องนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย คนอื่นไม่ได้มีมุมมองเดียวกับเรา ท่านผู้ชมยังจะมองโลกแบบเดิมอยู่ไหมคุมะ การเรียนรู้สิ่งใหม่ทำให้เราไม่ทันโลก แต่การอัปเดตเพจความรู้เดิมๆ ตามหลักฐานใหม่ๆ ก็สำคัญไม่แพ้กันนะคุมะ สิ่งที่เราเคยรู้อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เรารู้แล้วก็ได้ ตราบใดที่เรายังไม่ตาย ก็ยังไม่สายที่จะอัปเดต patch บอกตัวเองเสมอว่าเราเปลี่ยนใจได้และให้อภัยตัวเอง โลกยังต้องการคนที่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ และคนที่ยอมรับว่าตัวเองเข้าใจผิดอยู่คุมะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า โยโรชิกุ โอเนไกชิคุมะ